ข่าวต่อไปของออนะคะยังอยู่ที่เกาหลีใต้ค่ะก็อย่างที่ทราบกันใช่ไหมคะคุณผู้ชมค่ะว่าชาวเน็ตนะคะหรือว่าคอมเมนต์ต่างๆที่เกิดขึ้นในออนไลน์เนี่ยที่เกาหลีใต้นี่โหดมากเลยนะคะสามารถทำให้แบบจิตใจของนักแสดงหรือว่าคนในวงการบันเทิงเนี่ยดิ่งไปเลยก็ได้หรือผลงานก็ดิ่งไปเลยก็ได้นะคะล่าสุดนี้นะคะต้นสังกัดของอีซึงกิออกมาประกาศกร้าวชัดเจนว่าจะไม่ยอมแล้วนะตอนนี้ถ้ามีใครคอมเมนต์เสียเสียหายหายกับภาพลักษณ์อีซึงกิจัดการขั้นเด็ดขาดแน่นอนค่ะ ก็เรียกว่าถึงเวลาเอาจริงแล้วนะคะสำหรับอีซึงกิค่ะดารานักร้องและพิธีกรมากความสามารถนะคะแห่งซีรีส์ Vagabond ค่ะที่ล่าสุดก็มีการแถลงผ่านเอเจนซี่ต้นสังกัดเตรียมยกระดับการรับมือกับคนปล่อยข่าวลือและคอมเมนต์ที่สร้างความเสียหายต่อภาพลักษณ์และหน้าที่การงานค่ะ ทั้งนี้นะคะแถลงล่าสุดจาก Hook Entertainment ต้นสังกัดของอีซึงกิวัย สามสิบสี่ ปีระบุค่ะว่าเพื่อเป็นการสนับสนุนผลงานในวงการบันเทิงของอีซึงกิให้มีความต่อเนื่องรวมทั้งเพื่อเป็นการสอดส่องคอมเมนต์และข้อความเสียหายบนโซเชียลที่มีต่อพระเอกคนดังรายนี้อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน ทางบริษัทได้แท็กทีมกับบริษัททางกฎหมายแห่งใหม่หลังจากหมดสัญญากับบริษัททนายแห่งเดิมเพื่อทำหน้าที่สอดส่องปัญหาเหล่านี้ต่อ โดยหากพบว่ามีการคอมเมนต์หรือว่าให้ข่าวร้ายป้ายสีอีซึงกิก็จะดำเนินการทางกฎหมายกับต้นตออย่างถึงที่สุดค่ะ ทั้งนี้นะคะข่าวระบุว่าอีซึงกิได้ตั้งบริษัทเอเจนซี่ของตัวเองที่มีชื่อว่า Human Made แต่ว่าก็ยังคงให้ Hook Entertainment ซึ่งเป็นสังกัดเดิมของตัวเองบริหารจัดการให้รวมทั้งเขาเพิ่งจะเปิดตัวคบหากับ Lee Da In ค่ะ ดารารุ่นน้องไปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาท่ามกลางเสียงต่อต้านไม่น้อยจากแฟนๆค่ะ ดิฉันเชื่อว่าอีกหนึ่งต้นสังกัดที่ต้องยื่นมือเข้าช่วยก็คือต้นสังกัดของ Lee Da In แน่นอนเพราะเปิดตัวแบบนี้นะคะแหมฝ่ายผู้หญิงต้องโดนกระหน่ำชัวร์
<chuckles> ครับ อืม นะฮะ